สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ผมวินะครับ วันนี้ผมจะพามาดู ไดโอดบริดจ์ห้าขา ตัวนี้เลยครับพระเอกเขา อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยว แล้วก็วันนี้เราจะมาต่อวงจรกับคาปา คาปาตัวนี้มาใกล้ๆครับกล้อง สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์นะ ตัวนี้ไดโอดบริดจ์ห้าขาผมก็ไม่ใช่ช่างนะ แต่ผมก็ลองทดสอบดูเล่นๆ จะผสมไฟบ้าน อันนี้ไฟบ้าน ชุดกริดกูนะครับ อันนี้ไฟโซล่า ตอนนี้ผมใช้ใช้โซล่าอยู่เจ็ดแผงนะครับ อ่ะกล้องแพนไปดูหน่อย เจ็ดแผงนับสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อ่ะมา คราวนี้เราจะมาลองวัดไฟก่อน ช่างครับ ช่างลองดูไฟเปิดมิเตอร์ให้กล้องดูด้วย กล้องมาดูมิเตอร์ดิ เราจะมาดูไฟ ดี ซี จากแผงขาเข้าเท่าไหร่ จ้อง เอามิเตอร์ใกล้ๆเลย สองร้อยเจ็ดสิบหก นะครับผม อ่ะ แล้วเรามาวัดตรงนี้ ตรงไฟ เอ ซี ขาเข้า ขาเข้านี่ ไดโอดห้าขาเรา ตอนนี้ไฟขาเข้า สองร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ คราวนี้เรามาวัด เอ ซี เอ ซี ปลั๊กนี่ เอ ซี ปลั๊กขาเข้าเท่าไหร่ สองร้อยยี่สิบสาม นี่ไฟบ้านไฟ เอ ซี นะครับ เอาลองวัดไฟ เอ ซี ตรงนี้ ตอนนี้ไฟสอง สองแหล่งจ่ายไฟมารวมกันนะครับ แล้วมาออกเป็น เป็น ดี ซี ออก ดี ซี เป็นข้างบน หลังจากนี้ไปต่อใช้กับชุดไฮโวลต์ได้เลย ชุดกริดกูครับ เป็นการผสมไฟนะครับ ตอนนี้ไฟออกไปเท่าไหร่
สาม สามร้อยยี่สิบสี่ครับผม
เหมือนกับว่าคาปากับไอเนี่ยไดโอดห้าขาเนี่ย มันอัพไฟขึ้นมาอีกนะครับ แต่แต่เผอิญผมยังไม่มีตัวอินเวอร์เตอร์ไฮโวลต์นะครับ ผมเลยไม่รู้ว่ามันจะดึงโหลดเท่าไหร่ แต่ตอนไอตัวนี้คือผสมไฟได้จริง ไฟไหนชนะก็จะได้ไปครับ ตอนนี้ไฟโซล่าชนะใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ่า ก็จะได้ไปไฟ เอ ซี สมมุติว่าโซล่าแดดหุบปั๊บ คราวนี้ไฟ เอ ซี ก็จะได้ไปเข้า ชุดไฮโวลต์ของเพื่อนๆที่ทำไว้ ตัวนี้บางคนที่มีอินเวอร์เตอร์ไฮโวลต์อยู่แล้ว เขาไม่ให้อินเวอร์เตอร์ทำงานหนักนะครับ เขาจะเอาชุดนี้ไปใส่แทน เพื่อเพื่อเราผสมข้างนอกแล้วค่อยเข้าข้างในเอง ชุดนี้พร้อมขายนะครับ กดลิงก์ใน ใต้ลิงก์ YouTube ได้เลยนะครับผม เราไม่ได้ทดสอบกันเล่นๆครับ เราใช้งานได้จริง แล้วเราจะมีชุดอัปเกรดตัวนี้ใส่เบรกเกอร์ใส่อะไรให้ด้วย โอเคนะครับ สวัสดีครับ